Good morning สวัสดีค่ะ ยามสายๆนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย9:37 นาทีวันนี้หมอนึกนะคะ ลูกหมอเปี๊ยกนวดแผนไทยนะคะ เนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีแขก เราก็เลยจะเข้ามาที่สวนนะคะ พามาดูอะไรเอ่ย ท่านท่านท่านอ่ะเพื่อนๆดู นี่คือ ต้นแม่นะคะ ที่บอกไว้ว่าครั้งที่แล้วจะถ่ายให้ดูนะ เขาเรียกว่าแก้วทองพันชั่งนะคะ เพลงเขาก็มีร้องนะคะไวยพจน์ อะไรนะ นาคสั่งสีกานะคะโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันชั่ง พี่นาคขอสั่งวันละกรึบวันละแบนวันละกักวันละกลม นี่นะคะ ไอ ดอกนะคะ ดอกของเขาจะมีลักษณะสามหยักนะคะ ใบนะคะ เวลาดอกใบเขาเนี่ย จะมีเดือยเห็นไหมคะเพื่อนๆเดือยนี่เดือย เห็นเดือยไหมเพื่อนๆขาวๆนี่นะคะ แล้วก็หน้าใบนี่นะคะ จะเป็นกลีบสามกลีบนะคะ มีช่อดอกหนึ่งช่อดอกเนี่ยออกได้หลายกลีบนะคะ แล้วแต่นะคะ ความสมบูรณ์นะคะ อันนี้เรียกว่าทองพันชั่งนะคะสรรพคุณนะคะ เป็นยาแก้ไข้นะคะ มีรสขมนะคะ แต่ก็ไม่ขมมากนะ ไม่เหมือนฟ้าทลายโจรนะ อันนี้ทองพันชั่งนะพี่นาคขอสั่งนะคะ ว่านี่คือ นาคสั่งสีกานะคะ ทองพันชั่งแก้ไข้นะคะ แก้ไข้ได้น่าจะทุกชนิดนะมาดูต้นของมันนะคะลำต้นของมันเพื่อนๆวันนี้หมอนึกพาทัวร์นะคะ สวนเกษตรนะคะ ระบบเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยรัชกาลที่9นะคะพ่อหลวงนะคะ ดูนะ ทองพันชั่งนะคะ นี่เพื่อนๆใครไม่มีนะคะ วิธีการปลูกของทองพันชั่งเนี่ยง่ายมากนะ เดี๋ยวเราจะหมอนึกจะสาธิตวิธีการเด็ดกิ่งที่เขาเตี้ยนะคะ หรือ ไปเกะกะที่ต้นอื่นนะคะเราได้มาแล้วนะ ได้มาแล้วนะคะเอาพามานะคะเอามาดูเพื่อนๆ หามุมนะคะ นี่คือต้นที่หมอนึกชำด้วยกิ่งไว้มาดูต้นนี้ นี่นะคะ ดอกนี่นะคะ นี่เพื่อนๆ ปลูกง่ายมากเลยนะคะ วิธีการเพื่อนๆนะคะ มาตามมา ใครรักเกษตรนะคะ ใครตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงมาดูนะคะ ใช้ส่วนหนึ่งนะคะของต้นนะคะ ใช้ส่วนเดียวเพื่อนๆดู เด็ดเลยนี่เด็ดกิ่งเขียวๆก็ได้ เด็ดออกมางี้นะคะ เพื่อนๆ ปักไปเลยนะคะ หาที่ปักที่แบบว่า ดินไม่แน่นจนเกินไปนะคะ ปักลงไปนี่เพื่อนๆปักแล้วนะคะ นี่ปักไปหนึ่งกิ่ง อันนี้ถอนทิ้งไปก่อนนะอันนี้เยอะ เนี่ยต้นนี้นะนี่ก็เป็นสมุนไพรนะ นี่นะคะ เพื่อนๆกิ่งที่สอง ปักลงไป นี่นะคะ เจ้าทองพันชั่งนะคะ ปลูกง่ายมาก นะคะ ส่วนไหนที่ปลูกแล้วติดง่ายก็คือ ดูนะคะ ปักทั้งกิ่งก็ได้ ขี้เกียจละ ปักทั้งกิ่งไงเพื่อนๆปักลงไปเลยนะคะ นี่ยาวไปใช่ไหมเด็ดออกปักลงไปเพิ่ม อันนี้ยาวไป ปักลงไปเพิ่มนะคะ นี่นะคะแค่นี้นะคะ อีกประมาณ2 เดือนมาดูเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้ เจ้าทองพันชั่งนะคะ ที่ สวยงามมีคุณประโยชน์ก็คือนะเอาไปสำหรับแก้ไข้ลดไข้บรรเทาปวดลดไข้นะคะ ปรับให้เราทำไม มีภูมิต้านทานไข้หวัดนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ